โพสต์ล่าสุด “ทิม พิธา” หลังเลขเด็ดงวดนี้เข้าเต็มๆเฉลยชัดๆถูกกี่ใบ เรียกได้ว่าเวลานี้ “ทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์” หัวหน้าพรรคก้าวไกลกระแสกำลังมาแรงเลยละค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดงวดนี้วันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน หกหก เปิดเลขเด็ด “ทิม พิธา” ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก โดยงานนี้ “ทิม พิธา” นั้นได้ลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องชาวลำพูนที่ลงคะแนนให้พรรคก้าวไกล พร้อมทั้งอุดหนุนลอตเตอรี่ ซึ่งป้าคนขายลอตเตอรี่นั้นก็ได้เข้ามาหา “ทิม พิธา” ระหว่างการเดินทางไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ซึ่งคุณป้านั้นก็พูดขึ้นมาว่าให้พิธาช่วยซื้อหน่อย พิธานั้นก็เลยชี้ไปที่ใบนี้ ซึ่งเลขเด็ดนั้นก็คือ แปดหกสามหกสามศูนย์ และวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นไปเปิดโพสต์ล่าสุดของว่าที่นายก “ทิม พิธา” หลังจากเลขเด็ดงวดนี้ โดยงานนี้ “ทิม พิธา” นั้นถูกลอตเตอรี่คุณป้าจำนวน สอง ใบ จำนวน สี่พัน บาท พร้อมกับโพสต์ระบุข้อความว่า สามสิบ ต้องมาขอบคุณคุณป้าที่ลำพูนครับ ท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ